ทุกคนเชื่อไหมว่าหูฟังดีๆ สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นพัน เปิดตัวหูฟังรุ่นใหม่ Baseus Bass BC1 ในงบแค่หลักร้อย ตอนแรกแบบ Open Ear ไม่ได้อยู่ในหัวเลย แต่พอได้ลองเท่านั้นแหละ เชดมันดีกว่าหูฟังหลักพันบางตัวซะอีก
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า
คือมันมาแบบเบสกระแทกลูกใหญ่
ที่พาไปกินแกง
โอ้โห มันโคตรโกงเลย โอ้โห เกินคาด มาลองเบาๆดูบ้าง บอกเลยว่ามันครอบคลุมทุกแนว โอ้โห โคตรมันแบบปอดโยกเลย มีใครชอบโอเปร่าไหม ฮ่าฮ่าพี่คนหนึ่งไม่ใช่แนว และยังมีโหมดภาพยนตร์ ใครที่เป็นคอหนังชอบดูซีรีส์นี้ love เลยครับ
กลัวละสิ
เอางี้ ผมจ่ายค่าเช่าให้2 เดือน ผมขอยืมบ้านสัก2 วัน ส่วนเรื่องอื่นๆอีก3 วันค่อยคุยกัน
3 วันเหรอ
แค่3 วัน
และแอบมีใจให้สายเกมด้วย มีโหมดความหน่วงต่ำ พี่ลองเล่นแล้วคือแบบแทบไม่หน่วงเลย มี preset ให้เลือกแบบตามที่ชอบ และสามารถ custom เองได้ มีตำแหน่งหูฟังแบบคร่าวๆ และเสียงค้นหาหูฟัง หูฟังแค่หลักร้อย มาดูว่าทำไมถึงดีเกินราคาขนาดนี้ แบตใหญ่จุใจที่ 40 มิลลิแอมป์ดีไซน์แบบ Open Ring พี่ลองใส่แล้วนุ่มสบายไม่กดทับหู อยากใส่หลายชั่วโมงแบบไม่เจ็บหูแนะนำตัวนี้ ไม่น่าละฟังเสียงแล้วดูใสเต็มอิ่มเบสหนักจัง พอ driver มันขนาด 12 มิลครับคำสั่งแบบปุ่มกดนี้พี่ชอบนะ เพราะแบบสัมผัสนี่มันลั่นตลอด ส่วนน้ำหนักมันเบามาก แค่ 5.3 กรัม นี่ทุกคนดูใส่ก็ง่ายทีเดียวอยู่เลย จากนั้นเสียงในหัวก็ผุดออกมาทำนองว่าแบบ Open Ear แบบนี้เดี๋ยวก็หลุดง่ายเดี๋ยวก็หายหรอกมา test กันเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปด้านนอกกัน ใส่หูฟังนั่งรถเดินทางไปบางนา เข้าอีเกียไปหาไอเดียแต่งห้อง ไม่ว่าจะใส่ออกกำลังกาย หรือสะบัดแบบนี้ก็ไม่หลุด หรือจะต่อให้เดินล้มกลิ้งเป็นลูกข่าง ยังอยู่ไหมเออโอเค ยังอยู่ครับ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ IP55 และมีของแถมสุดพิเศษจาก Baseus เป็นซองกันน้ำพร้อมโลโก้สะท้อนแสง ถ้าอยากได้ต้องรีบหน่อยนะ ของมันมีจำกัด ตัวนี้คุยโทรศัพท์ชัดด้วยเซ็นเซอร์ไมค์ถึง 4 ตัว เอาล่ะเดี๋ยวพี่แปะตะกร้าร้าน Baseus Thailand ให้ ที่ซ้ายมือตรงนี้ที่เดิม ใส่ดูหนังฟังเพลง ออกกำลังกายคุยโทรศัพท์ในงบไม่เกินพันตัวนี้ห้ามพลาด หูฟัง Baseus Bass DC1 ครับ แจ่มเลย